ถนนข้าวหลามบางแสน
เริ่มออกเดินทางได้ วันนี้เราจะพาไปเที่ยว เราจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลบางแสน ก็คือไปใน ไม่ได้เป็นเรื่องของกินอาหารหรือใดๆนะ ขณะเนี้ยที่เรากำลังทำรีวิวอยู่นี่ก็คือเป็นถนนข้าวหลามนะ ก็จะซ้ายฝาประมาณนี้ เป็นวิวธรรมชาติสบายๆ เนี่ยก็ ไม่ค่อยได้อธิบายอะไร เพราะบางทีก็รถเร็วรถช้าอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้โฟกัสป้ายให้ดูเล็กน้อย และในที่สุดเราก็มาถึงบางแสนจนได้ พอเข้ามาถึงหาดบางแสนตอนต้นหาดก็จะเจอ ป้ายเขาเรียกว่าทะเลบางแสน แล้วก็มีรูปแบบนี้แบบนี้เลยนะ แล้ว เราก็ค่อยๆขับรถเข้าไป เพราะว่า ถ้ามาถึงชายหาดบางแสนแล้วคุณจะขับรถแบบประมาณว่าฟาส7ฟาส8อะไรอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า อ่อยๆช้าๆค่อยๆลื่นค่อยๆไหล เพราะว่าส่วนมากบางแสนนะ จอดรถนะ ยิ่งถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย ซ้อน4คันนะจ๊ะ ซ้อน4คัน เราขอบอกเลยว่าเป็นแบบนี้ทุกครั้งที่มานั่งรถผ่านหรือมาเที่ยวอะไรอ่ะ อย่างวันนี้ก็ลองมองดูนะ ซ้ายฝารถเยอะมากเลย ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวด้านชายทะเล คือเลย บอกว่าเลยแหลมแท่นมาก็จะเป็นจุดชมวิวตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างก็จะมี ช่วงนี้เป็นช่วงปูออกนะ เนี่ยก็จะมีแบบนี้ แล้วก็จะมีลูกปูน้อยๆวิ่ง วิวที่มองเห็นไกลปู ก็จะเป็นบริเวณจุดชมวิวที่มีน้องลิงเยอะๆนะ ก็บริเวณนั้นก็จะสวย แต่คือการเดินทางไปบริเวณนั้น ถ้าเรามีกระเป๋าสตางค์หรือว่า มีน้องมีลูกเด็กเล็กแดง อะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องควรระมัดระวังนิดนึง จะถ่ายภาพเพลินๆไปก็ไม่ดีนะ แต่บริเวณนี้ยังอยู่ ส่วนมากตรงจุดบริเวณจุดชมวิวเนี่ย คนไม่ค่อยจะมาออกันนะ คนก็จะออกันอยู่บริเวณตรงชายหาดที่เล่นน้ำได้ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆ แต่ถ้าวันตลาดนัดอ่ะเขาจะมีตลาดนัดเสาร์อาทิตย์ วันตลาดนัดก็จะมีคนบริเวณนี้ จุดนี้ก็จะเป็น <coughs> ตอนนี้กลางคืนนะ ตรงนี้จุดนี้ก็จะเป็นแหลมแท่นอะไรประมาณนี้ก็สวยมีจุดชมวิว แล้วก็จะมีธงชาติ ถ้าเป็นช่วงพายุมรสุมก็จะประมาณนี้เลย ลมพัดสู้ฟ้าสู้ซ่ามาอย่างนี้เลยแบบลมแรงมากอย่างนี้ แต่ว่าจะมีเด็กมาเล่นเต้นเล่นอะไร เอาสเก็ตสกีอะไร โอ้สเก็ตนะไม่ใช่สกีนะ เพราะสกีลงไม่ได้หรอก เนี่ยก็จะมีเด็กมาเล่นบริเวณนี้เยอะแยะเลย แล้วก็ผู้คนก็จะมานั่งชมวิวทะเลยามกลางคืน นั่งมองวิวทะเลอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ มีฝูงนกบิน แล้วเราก็จะมองไปเห็น ยามกลางคืนของบางแสนอีก เป็นเกาะเป็นอะไรก็คือจะมองเห็นจากด้านนี้ได้เลย แต่โดยส่วนตัวเราเองอ่ะเป็นคนที่ว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ เราก็จะมาแต่มาแป๊บเดียวแล้วก็กลับเลย ก็แต่จะมาเดินไปเดินมาเดินมาเดินไป ถ้าใครบอกว่าตัวเองอ่ะไม่มีความสุขขาดความสุข คุณลองนะ คุณลองได้เลยว่าคุณมานั่งชมทะเล ตอนกลางวันก็ได้ ตอนกลางคืนก็ได้ เพราะว่าเสียงคลื่น เสียงลมที่ทะเลเนี่ยเหมือนเพลงบรรเลงขับกล่อม ทำให้แบบ ความรู้สึกชีวิตจิตใจของเราเปลี่ยนนะ แล้วก็มีความสุขเพลิดเพลิน เราจะลืมงาน ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่เราเคยแบบ เราเครียดเราอะไรอย่างเงี้ย เราจะลืมหมด จนกว่าเราไปเริ่มต้นวันใหม่ คืออารมณ์เราก็จะดี ทุกอย่างก็จะสดใส เราบอกได้เลยว่า มนต์เสน่ห์ของคลื่นทะเลมีมากนะ มาทะเลไม่ได้นึกถึงอาหารทะเลอร่อยอร่อยอย่างเดียวนะ เรานึกถึงภาพบรรยากาศ นึกถึงการได้ถ่ายรูป การได้ชมวิว และขอย้ำทะเลกลางวันกับทะเลกลางคืนต่างกันมากเลยนะ เพราะว่าทะเลกลางวันโอเคเราเห็นผู้คนเยอะแยะมากมายก็คือได้ปฏิสัมพันธ์ได้อะไรพูดคุยเล่นน้ำอะไร แต่ทะเลกลางคืนเหมือนทุกคนจะไม่ค่อยคุยกันนะ เขาจะนั่งชมวิว ชิลๆเหมือนเราฟังเสียงเพลงอะไรประมาณเนี้ย ต่างคนต่างอยู่ เพราะว่ากลางคืนก็คือจะระมัดระวังตัวนะ ถ้าเป็นกลางวันก็คือสบายๆมองเห็นกันนะว่าใครเป็นใคร แต่กลางคืนนี่ไม่ได้เลยก็คือแบบอยู่ใครอยู่มันละกัน ลองพิสูจน์กันดูนะจ๊ะว่ามีความสุขจริงไหม ถ้าใครว่างก็คือลอง ใกล้ๆก็คือบางแสนนี่เลย บางแสนนี่ก็คลื่นแรงนะ เป็นบางช่วงนะ ไม่ใช่มาทุกช่วงแล้วจะได้คลื่นแรงหมด แต่ณปัจจุบันเดือนมิถุนายนเนี้ยคลื่นแรงเกือบทุกวันนะ เราเห็นว่าหน้าแบบหน้าฝนอะไรเงี้ยจะมีมรสุมเรื่อยๆเนาะเราก็จะคลื่นแรงแต่ขอย้ำไม่เป็นอันตรายกับทุกๆคนนะ เพราะว่าเรานั่งอยู่ในที่สูง ทางหลวงเขาก็จะทำที่พักที่นั่งอะไรเงี้ยอยู่ที่สูง พวกเราอ่ะนั่งกันสบายๆชิลๆไม่ต้องกลัวความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้น เพราะว่า แบบเขาเรียกว่ามานั่งชิลได้สบายมากเลย วันนี้เราก็พูดคุยเลอะเทอะเยอะแยะไปหมดเรื่องทะเลอะไรอย่างเงี้ย ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่